โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล 4 in 1
ฮะ พี่รหัสของปิ๊กกี้เป็นผี ถ้าอยากรู้มากอ่ะก็ถามเจ้าตัวเลยแล้วกันนี่
ผีถ้วยแก้วเนี่ยนะ
ก็ใช่ดิแกใช้ FaceTime คุยกับผีเลยไง นี่เอานิ้วมาแตะนะมันต้องใช้4คนถึงจะอัญเชิญเข้ามาได้ เร็ว
FaceTime
ไม่แตะมา แตะ ตั้งสมาธิดีๆนะนะโมสรนังคัจฉังสลมังสรนังคังมังสรนังคังชังขออัญเชิญวิญญาณพี่รหัสของปิ๊กกี้เข้ามาในถ้วยนี้ด้วยค่ะ ถ้าพี่เข้ามาแล้วพี่ ช่วยขยับถ้วยให้พวกเรารู้ด้วยนะคะ
นิ่ง นิ่งเลย นี่เห็นไหมแสดงว่าพี่รหัสของฉันเนี่ยจะต้องไม่จะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆห้ามเอานิ้วออกนะคือเอานิ้วออกเนี่ยพี่เขาสิงร่างได้เลยนะเว้ยมาดูดีกว่าพี่เขาจะบอกว่าอะไรเนี่ย เรียก มา ทำไม
ไปเรียกพี่เขามาทำไม พี่คะหนูไม่ได้อยากจะรบกวนพี่เลยนะคะ พี่อย่ามายุ่งกับหนูเลยนะคะ
ไม่ พี่ อยาก ดูแล น้อง
พี่เขาก็ดู take care แกดีนะ แกน่าจะลองเปิดใจดูบ้างนะ
บ้าเหรอแล้วเปิดไปคนเดียวสิไม่เอาหรอก พี่คะ หนูแกะสมุดใบสายออกมาแล้วนะคะ เอาเป็นว่าหนูขอถอนตัวออกจากการเป็นน้องรหัสพี่นะคะนะ
อะไรติดอยู่ที่สมุดอะ เฮ้ย เหมือนรูปในงานศพเลยอะ มันบอกว่าดื่มไม่ชื่นใจอะน้องก๊อฟจากพี่รหัสอะ
ฮะโหยนี่ใครเล่นแบบนี้เนี่ยตกใจหมดเลยเฮ้ยมาจากตรงไหนอะ
แกเนี่ย นู่นใช่ป่ะ ดูดิ
ใครมันเล่นแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยนี่นายอยู่ตรงนั้นแล้วนะ อยู่ตรงนั้น นี่ อย่างนี้นะ นายใช่ไหมที่ปาขวดขึ้นไปวันนั้นอะ
ขอโทษก็ พี่รหัสเธอฝากของมาให้ไงแต่ฉันขึ้นหอไม่ได้ บ้าเหรอก็เขาไม่ให้บอกกัน
บอกมา จะบอกไม่บอก เฮ้ย
คนนู้น
พี่กันเนี่ยนะ
ใช่
ฉันรู้แล้วว่าใครเป็นพี่รหัสฉัน พี่กัน เอ้ย เป็นไงบ้างแก
ไอ้นี่ไงเนี่ยไอ้เนี่ยเลย
เกา นายโยงทำไมใช่ไหมตกใจแทบแย่เลย
เดี๋ยวเราว่าโดนัทอะไปบอกยามแช่ดีกว่าเรื่องกระจกที่มันแตกอะส่วนนายไปเป็นเพื่อนโดนัทด้วย เข้าใจไหม แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนห้องแล้วกันส่วนกุญแจเนี่ยยืมก่อนนะ
โอเค
โชคดี
นี่มันนี่เลย
ไปอะค่ะ
จ่ายค่าทำขวัญเลยฉันตกใจแทบแย่เลยรู้ไหม
เอาละครับน้องๆครับ วันนี้นะฮะที่เราจะได้มาเฉลยสายรหัสของตัวเองกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะพี่อยากให้น้องๆนำกุญแจที่น้องๆมีอยู่ ไปไขหาพี่รหัสของตัวเองกันเลย
หรือว่าจะเป็นพี่พุทธมือกลอง เฮ้ย หรือว่า จะเป็น พี่ชัดประธานฝ่ายสัตว์แน่เลย
นี่น้องฝ้ายรหัส 06 ใช่ไหมครับ
ค่ะ พี่ คนนี้นี่ที่อยู่ห้องฝ่ายทะเบียนหรือเปล่าคะ
ฟังพี่ด้วยเหรอ โอ้โหนี่ พี่ต้องขอโทษน้องฝ้ายด้วยนะครับ พอดีพี่มัวแต่ทำงานใช้ทุนเรียน จนไม่มีเวลาดูแลน้องฝ้ายเลย
ค่ะ
ขอกุญแจด้วยครับ ขอกุญแจด้วยครับ ไข อย่าดื้อนะครับ
ค่ะ
ครับมา ขอกุญแจหน่อย
ได้
พี่รหัสฉัน พี่กัน
ไปขายไหมล่ะ
พี่กันค่ะ
เอ้า น้องโดนัท รู้จนได้ว่า ความจริงแล้ว พี่เป็นพี่รหัสของน้องอะ
แป๊บนะคะ คือหนูเป็นน้องรหัสพี่เหรอคะ
ใช่สิ แน่ อย่าได้เสียเวลาเลยดีกว่า ไหนกุญแจไหน เนี่ย
เอ่อ
พี่ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเพื่อนน้องโดนัทวันนี้ ใครละ ทำไมไขไม่ได้อ่ะ
หรือจริงๆแล้วพี่อาจจะไม่ใช่พี่รหัสของโดนัทก็ได้นะคะ
นั่นสิคะ ขอไข ของพี่กันได้ไหมคะ ไข นี่ นี่ไง
พอดีเลยเนาะ
พี่กันไม่ต้องเขินหรอกที่จริงหนูก็รู้มาตั้งนานแล้วนะคะแต่หนูก็แบบ พี่กันเป็นพี่รหัสอะ
แล้วเราใครเป็นน้องรหัสเราอ่ะ
เดี๋ยวเราว่าโดนัทอะไปบอกยามแช่ดีกว่าเรื่องกระจกที่มันแตกอะ เราขึ้นไปดูบนห้องแล้วกันส่วนกุญแจเนี่ยยืมก่อนนะ
มากเลยนะคะกิน จริงๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะพี่กัน ที่จริงไม่ต้องซื้อให้เยอะแยะขนาดนั้นก็ได้นะคะ
โอ้ย ทำไมจุดนักศึกษาต้องมาหมดวันนี้ด้วยเนี่ยอุตส่าห์ไม่ลงมาเฉลยสายแล้วอ่ะกลัวจะแย่แล้วอ่ะ
ฉันเอง มาทำล้อๆอะไรแถวนี้ฮะ
ฉันก็นึกว่าผีอ่ะ
ผีบ้าอะไรมีจริงที่ไหนอ่ะ
มีดิ
นี่แหละ
ไม่เคยได้ยินตำนานผีพี่รหัสหรือไง เนี่ยนะ ผีพี่รหัสน้อยใจ ฆ่าตัวตาย แล้วก็กลายเป็นผีหลอกหลอนน้องๆอยู่ และตอนนี้อาจอยู่ที่นี่ก็เป็นได้
บ้า ตำนานมีที่ไหนอ่ะ ไอ้ตำนานเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของอาจารย์นบ
ฮะ
ก็คือรุ่นน้องอาจารย์นบเนี่ย ไม่อยากได้อาจารย์นบเป็นพี่รหัสก็เลยไม่มาวันเฉลยเพื่อนอาจารย์นบเนี่ยเลยเอาเรื่องนี้ไปแต่งเป็นตำนานเพื่อหลอกรุ่นน้องขวัญอ่อนอย่างเธอไง
อะไรใครขวัญอ่อนมันไม่ใช่ฉันหรอกโหยพูดดีๆเลยนะบอกไว้เลยว่าฉันเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งเองฉันก็รู้
โอเค
โอเคนะ
น้องปิกกี้038ใช่ไหมครับ พี่เป็นพี่รหัสน้องเอง
พี่เป็นคนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ครับ
แต่หนูไปเช็คที่ทะเบียนแล้วเขาบอกว่าไม่มีชื่อพี่นะคะ
อ๋อ พอดีพี่ออกจากหอในไปเช่าบ้านอยู่กับเพื่อน แต่ถึงจะออกไปแล้ว พี่ก็ยังอยากดูแลน้องของพี่อยู่นะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะของที่พี่ให้แต่ละอย่างน่ากลัวไปนิดนึงอะค่ะ
พอดีบ้านพี่ขายของพวกนี้ พี่ก็เลยเอามาให้ จะได้ประหยัด
โอ้โห น้ำค่ะ
พี่เอามาฝาก ส่วนรูปขาวดำที่อยู่ในสมุดใบ้สาย รูปอากงพี่เอง พอดีพี่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูป เลยให้รูปอากงแทน หน้าเหมือนกัน
พี่คะ พี่เจ๋งจริงๆเลยนะคะ แต่ละดอกที่ซัดมาเนี่ย create สุดๆเลยอะค่ะ พี่คะ แล้วตอนที่พี่เนี่ยมาแอบเขียนสมุดใบสายว่าอย่าตามหาพี่ตัวหนังสือสีแดงๆอะค่ะพี่ทำได้ไงอะไม่มีใครรู้เลยนะ
อย่าตามหาพี่อะไร อันนี้พี่ไม่ได้เขียนครับ
ไม่ได้เขียน โชคดีนะ รู้สึกร้อนมากไม่มีแรงเดิน
แต่ละกรุ๊ปเลือดชอบของขวัญ take care ที่แตกต่างกัน กรุ๊ป A จริงจังตัวแม่ทำให้ไม่ชอบของขวัญที่ไม่มีประโยชน์กับตัวเอง กรุ๊ป B เป็นคนไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ กรุ๊ปนี้จึงชอบของขวัญที่ดูแปลกและน่าสนใจ กรุ๊ป O เป็นกรุ๊ปที่โปรดปรานเรื่องกินเป็นที่สุด จึงชอบของขวัญที่เป็นของกิน กรุ๊ป AB เป็นพวกที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่ง หากอยาก take care คนกรุ๊ป AB ให้เปลี่ยนเป็นการกระทำจะดีกว่า และนี่คือของขวัญ take care ที่แต่ละกรุ๊ปเลือดชอบที่สุด อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทางช่อง1 Workpoint
ที่พี่เรียกทุกคนมาประชุมในค่ำคืนนี้นะครับพรุ่งนี้ เราจะมีหนึ่งเทศกาลที่สำคัญของหอชาให้เอาดอกกุหลาบ ไปให้หญิงสาวที่น้องๆชอบแล้วก็พาเขา มางานสุขเลิกโสดกันได้เลย
ทำไมเราสองคนไม่ไป